อาจารย์สุรชัยมิสเตอร์แบ็คเกอร์ว่าไง
นิดนึงแทรกนิดนึงคือ
ครับ
อาการอารมณ์กับความคิดแบบที่พี่ปุ้ยยกตัวอย่าง ว่าเอาเราว่าชักดาบแล้วไว้เลิกดีกว่าไว้อะไรเนี่ย
อือฮึ ไม่ได้ชักดาบแต่ว่ายังไม่จ่าย
คือมัน
<laughs> ตอนนี้ขอเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก่อนผมไม่ได้มีเจตนาจะ
ไม่จ่าย ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
<laughs> ใช่ใช่อ่าฮะ
ว่าไปแล้วนะเรื่องนี้
เออ ครับ
คืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้ประกอบการหรือลูกหนี้เนี่ย
อืม ครับ
เขามีความรับผิดชอบมาตลอดเขาสู้ไง
ครับอืม
อืม ใช่ใช่
สู้
สู้กันมากัดฟันกันมาแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยว
อืม
กลับมากระตุ้นกระแทกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
อืม
แต่พอมันมาเจอรอบที่3เนี้ย
ครับมันไม่ไหวแล้ว
2ถึง 3 แล้วนี่
อ่าฮะ
มันเป็นจุดที่เขาต้องตัดสินใจจริงๆแล้ว
ครับใช่
เพราะว่า หลายคนก็หมดก๊อกจริงๆครับบางคนก็ไปเอาหนี้นอกระบบมาบางคน
อ่า
ใช่ครับ
ก็ไป
อืม
อืม
ยืมญาติพี่น้องมาหมุนจนมันตึงสุดแล้ว
อืม
ครับใช่
อันนี้มันก็จะเป็นก็แล้วองค์ประกอบของสถานการณ์มันก็เอื้อทำให้
อืม
ทุกคนไม่กลัวการเสียเครดิต
ใช่
ไม่กลัวการถูกฟ้อง
ไม่กลัวการล้มละลายอ่าฮะ
แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งก็คือ
ครับ
หนี้ที่มันเก็บสะสมไว้ที่มีอยู่แล้วมันยังไม่เห็นทางออกเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ตัดสินใจง่าย
อ่า
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นถึงขั้นอัมพาต
ครับ
ตอนรอบแรกก็เจ็บป่วยก็คิดว่าจะสู้นะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
รอบสองมาก็เป็นอัมพฤกษ์ไปซี่ครึ่งหนึ่งนะ
ครับ
ก็หวังว่าจะกลับไปอีก ทีนี้รอบสามผมเชื่อว่าหลายกิจการจำนวนมากเลยเนี่ย
อืม อืม
เข้าขั้นแบบ เป็นอัมพ
อัมพาตติดเตียง
ฤกษ์
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจง่ายแหละครับ
อืม
ตัดสินใจง่าย
อืม
แล้วก็
อืม
บางคนก็จะเจอสถานการณ์บีบมากกว่านี้นะ
ครับอ๋อ
เพราะว่ามีหนี้หลายประเภทหลายหนี้
ครับ
ครับครับ
บางทีมันก็ยื้อครบทุกหนี้ไม่ไหว
อ่า
เมื่อยื้อครบทุกหนี้ไม่ไหวก็โดนบางหนี้เล่นแล้ว
อื
อืม
ม
พอโดนบางหนี้เล่นแล้วก็ไหนๆก็โดนเล่นคนไม่เคยโดนเล่นก็อาจจะรู้สึกกลัว
ครับ
อืม
อืม
พอเดินเริ่มโดนเล่นโดนหนี้บัตรเครดิตเล่นมั่งสินเชื่อบุคคลเล่นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เช่าซื้อยึดรถแล้วเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่กลัวแล้วสิ
เออ
มันก็ว่าเอา
ครับ
ไหนก็เจ็บแปดหนี้โดนสักหนี้นึงแล้วก็
อ่าฮะ เออ
เอาเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นการที่ไปบีบกดดัน เพราะก่อนหน้านี้ผมคิดว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็จะยื
อืม ครั้บ
อรักษาเครดิตไว้
อืม
แต่ในมุมกลับนะอาจารย์
อืม ฮะ ครับ
ในมุมกลับรอบนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่โง่นะ
อ่า
เจ้าหนี้ก็ตั้งหลักดีนะผมจะเตือนไว้ก่อน
ครับ <laughs> เป็นไง
คือเจ้าหนี้
อ่ะถูกถูก
ว่า
อ่า
ถูกเจ้านี้ก็ learning มาพอสมเยอะพอสมควรอืม
เออ
ตอนแบงค์เนี่ยนะเจ้าหนี้พวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อ
ครับ
ใช่
บุคคลเนี่ย
อืม
เขาเนี่ย step เร็วมากเลย
อืม
ครับ
เขาไม่มีประเภทอารมณ์อร่วยโอโลปฏิโลไม่มี
ใช่
<laughs>
จ้างบริษัททวงหนี้ก่อนตึ้งตึ้งตึ้ง
อ่า ครับ
ทวงไม่ได้ทนายส่งโนติสฟ้องตึ้งตึ้งตึ้ง
อ่า
แล้วก็ไปเจรจาเอาที่ศาลเลย
ครับ
อะไรยึดหมายไว้ก่อนเลย
อ๋อเดินเกมเร็วเหมือนกัน
เป็นเกมเร็วครับแล้วก็ใช้วิธี outsource
ก่อนที่ทรัพย์สินจะหายไป
ครับ
อ่าฮะ
หมด
ค่ะ
หลายกิจการก็ไปตั้งบริษัทในเครือทำ
ครับ
outsource
อ
หลายคนที่เป็นนักธุรกิจเก่งๆก็ไปเซ้งกิจการเลยไปเทคโอเวอร์บริษัทติดตามหนี้ทวงหนี้
ืม ครับอืม
เราเห็นว่าในตลาดหลักทรัพย์ที่อาจารย์รักรู้ดี
อ่าฮะ
ไอ้บริษัททวงหนี้ตามหนี้ AMC เนี่ยโอ้โหกำไรเละ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่คือฝั่งเจ้าหนี้ก็ ไม่ธรรมดา
อืมอืมครับ
ครับ
ดังนั้นก็
ก็คือเขาก็อ่านทางลูกหนี้เหมือนกันอ่าฮะ
เดินเกมเร็วเดินเกม
ครับ เออครับ
ไม่มียุ่งเยอะครับ
เรียกว่าเกมนี้เนี่ยใครดีใครได้นะ หรือไง <laughs> ใคร
ผมว่ามันอยู่ที่การ
ใครดีใคร
อย่างที่บอก
ใครรอด ครับ
แบงค์ถึงผมก็มั่นใจว่าเขาคง ไม่เจ๊งเร็วอย่างที่คิดหรอก
อืม อืมครับเออ
เพราะเขา แผนเตรียมอะไรไว้เรียบร้อย
อ่าฮะ
ลูก
ครับ
ปัญหาสำคัญคือ
หนี้มัน
ต้องยอมรับนะครับว่าเชื้อโควิด ที่มันมาทั้ง3รอบเนี่ยมันพัฒนาความรุนแรงมันพัฒนา
อืม
อะไรมาความรวดเร็วและความรุนแรงมาเยอะเลยนะครับ
ครับใช่ใช่
แต่ว่าของเราเนี่ยไอ้ที่เหมือนเดิมก็คือมุก
อืม อืม
แล้วก็เวลาในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าที่ของเราเนี่ยออกมานานมากนะครับแล้วก็คือเราไม่ทันเวลาแล้วก็เราคิดนานแล้วก็ไม่ได้คิดใหม่นะครับซึ่งถ้าณวันนี้ถามว่าคุณไปคิดแบบเดิมเนี่ยจบแล้วนะครับเงินหมดแล้วนะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับใช่ไม่มีความคิดใหม่ อืม
เงินหมดแล้วที่กู้มา600,000 ล้านแรกเนี่ยหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับหมดไปเรียบร้อยอันที่2เนี่ยนะครับอนุมัติไปแล้วหลายแสนล้านเลยนะก็อาจจะเหลืออยู่พอเอามาใช้ได้นะผมคิดว่ามันคงไม่ถึงสักแสนกว่าล้านมั้งเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาสิ่งที่คุณควรจะเลิกคุณไม่เลิกอย่างเช่นที่เราบอกตลอดเวลานะเราคนละครึ่งก็ดีเราเที่ยวด้วยกันนี่เลิกได้แล้ว
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ เออ
ไม่ต้อง
เออ ทั้งคนละครึ่งทั้งเราชนะทั้งอะไรคอแตกเนี่ยนะฮะ
อะไรต่างๆที่ ใช่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเงินไปถมให้คนนู้นให้คนนี้คือ
เออ
ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องแล้วคือ
อืม
เราคุยกันตั้งแต่รอบสองว่าเฮ้ยทุกวันนี้ไอ้โครงการที่อนุมัติไปเนี่ยยกเลิกให้หมดและเอาเงินมากองและจะได้ดูว่าจะจัดการอะไรยังไงต่อไปได้โดยเฉพาะเราพูดได้เลยนะครับว่าให้เตรียมกองทุนสำหรับช่วยเหลือ
อืม ครับ ครับ อืม
SME นะซึ่งณวันนี้มันยังไม่มีนะครับคือจริงๆแล้ว
ใช่ ครับ อืม
ถ้าอย่างนี้คุณต้องเปลี่ยนละการที่จะไปเป็น demand side คุณต้องไปช่วย supply side เพราะปริมาณที่ช่วยปริมาณที่คุณจะให้มันน้อยกว่า
อืม ครับ
ปริมาณที่คุณจะเอาไปให้กับ demand side เพราะคุณต้องให้เป็นทีละคนทีละคนไปใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ อา
กลับกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณให้ด้วยวิธีแหวกแนวแหมทำเป็นทันสมัยมันก็เป็นพัฒนาการโกงที่ทันสมัยมากขึ้นไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่พูดถึงเนี่ยคนไม่ได้พูดถึงเรื่องของช่วยเหลือเท่าไหร่นะแต่พูดถึงเรื่องว่ามันมีการโกงกันมากน้อยขนาดไหนนะ
ครับ อา ครับ
แต่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้อาจจะต้องทำให้เร็วกว่านี้นะครับแล้วก็ต้องให้รอบคอบครบถ้วนแล้วก็
อืม
ไวต่อสถานการณ์ครับ
ครับ
อันหนึ่งที่เราสังเกตได้อีกตัวหนึ่งนะพี่บ๊วยอาจารย์นะ
ใช่ ครับ
อย่างเช่นรอบแรกเห็นไหมเรื่องซอฟท์โลน500,000 ล้าน
ครับอืม
อ่าฮะ
เราก็สังเกตเห็นว่ามันไม่ได้ไหลปูดปาดปูดปาด
ครับ
ใช่
ไปแค่ 25% กว่า
ใช่ อ่าฮะ
อืม
ครับ
30ดูสินเชื่อตัวอื่นก็เขาเรียกกบดานเลยเก็บเงียบ
อืม
ครับ
อืมใช่ ใช่
แต่ก็ ล่าสุดนี่ถ้าวงในก็ต้อง
อืม
วงในก็บอกว่า ไอ้โกดังพักหนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแบงค์ทุกแบงค์อยากเล่น
อืม
อ่าฮะครับ
มีอยู่ 3-4 แบงค์เท่านั้นที่เขาจะพอร่วมมือ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นความเหนื่อยยากที่แบงค์ชาติไปอุตสาห์ออกแนวคิดไปนู่นนี่นั่นเนี่ยทั้งแก้ซอฟท์โลนทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบงค์นี่เขาจะโดดมาเล่นเล่นแบบเป็นตัว
อืม ครับ อืม อืม อ่า ครับใช่ใช่
เราจะเห็นอาการอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าแบงค์เขาระวังตัว
อืม อืม
ผมว่าแบงค์เนี่ยเกมขาดนะ
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในวงการแบงค์ด้วยกันเนี่ยเวลาเขาประเมินสถานการณ์เนี่ยเขา
อืม
ไม่ได้มองแบบฉาบฉวยอ่ะ
อืมฮึ
เขามองไปถึงนู่นแล้วฮะ65นู่น66นู่นแหละ
ครับ
ใช่
ว่าจะ
อ่า
ใช่
ฟื้นไหมไม่ฟื้นไหมท่องเที่ยวจะไหวไม่ไหว
อืม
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 ตีโอนมาแล้ว5 ปีข้างหน้าจะซื้อคืนกลับไปได้หรือเปล่ามีปัญญาซื้อไหมกู้ใหม่ได้หรือเปล่าเขาประเมินแบบละเอียดครับ
ครับ อ่า ครับ อืม
คือถ้าพูดถึง
อืม
บทเรียนตอนต้มยำกุ้งอ่ะแบงก์ก็พังพินาศไปเนี่ยเขาก็มีบทเรียนเยอะ
อืม
ครับ
อาจารย์สมัยเราอยู่ด้วยกันอาจารย์อยู่บรรษัทผมก็อยู่แบงก์
อ่าฮะ อืม ครับอืม
แรกๆเราก็เห็นอยู่อ่ะ
อ่าฮะ
วันนั้นเนี่ยไม่มีใคร
อืม
มีบทเรียน
อืม
แต่วันนี้ผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสังเกตอาการเหล่านี้ก็จะบอกว่า
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบงก์กังวลว่าตอนนี้ปัจเจกเรื่องของ
อืม
SME เนี่ย
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องรายใหญ่ด้วยนะ
เขาจะรอดได้ยังไงอืมใช่
เพราะว่า
ใช่
รายที่กู้150 ล้านในซอฟท์โลนใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
ไปดูมาเขาบอกว่ากู้ได้ต่อแบงค์ด้วยนะไม่ใช่แบงค์เดียวนะ
อ๋อ
อ๋อ
150 ล้านเนี่ยเต็มต่อแบงค์นะครับ
โอ้โห
ครับ
เขาไม่ได้จำกัดแบงค์เดียวนะครับ
โอ้โห โอ้รายเดียวนี่แสดงว่าปิ้งลอกกู้ได้หลายหลายร้อยล้านเลยสิ
แบงค์กูก็ได้600อ่ะ
อ่าฮะครับอืม
นี่เป็นต้น เขาก็อยากปล่อยเฉพาะรายแข็งแรงเนี่ยครับ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นก็ติดตามให้ดี
อ่าฮะ อืม
ดูให้ว่า SME ตัวเราเองไหวไม่ไหว
ครับครับ
เส้นแบ่งที่อาจารย์นารักษ์พูดมีตรงนี้แหละ
อืม
หรือถ้าคิดว่ายื้อจนสุดที่สุดแล้วไปได้ต่อก็สู้ต่อ
ครับ
ถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆก็ต้องหมอบอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
แต่หมอบนี้ไม่ได้หมอบแบบ
ออกนี่
มันต้องหมอบแบบเขาเรียกวางแผนถอยอ่ะอาจารย์
อ่าฮะ ครับอย่างที่จริงๆอาจารย์สุรชัยก็เคยแนะนำไปแล้วว่าจังหวะถอยควรจะยังไงอะไรยังไง
ครับ
ใช่ใช่
อ่า
พูดในเวทีนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะนี่เกียรติตายเลยไม่ได้
ครับ
<laughs>
ต้องวางแผนถอย
<laughs> เฮ้ยเราเคยคุยกันนะต้องให้แฟนๆเนี่ยกลับไปดูชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้
เลยครับ อืม ใช่จริงๆเราพูดมาหมดเลยครับ
เออเราให้คำแนะนำไปหมดว่าถ้าถึงที่สุดแล้วคุณจะถอยยังไงจังหวะการ
ใช่เราพูดถึงเรื่องถึงการเตรียมพร้อมถึงขีดสุดเลยนะคือถ้าเลวร้ายสุดต้องทำไง
เออ ครับ เออ
พูด
อ่าฮะ
ไม่คิดว่าจะต้องมา
ครับ
ใช้เวลาอีก
ใช่ใช่
จะเริ่มเข้ากระบวนการนี้ครับ
เออ เออ
คือส่วนใหญ่เขาไม่กลัวล้มละลายพี่บ๊วยอาจารย์
แล้วทีนี้ ครับใช่วันนี้ต้องไม่กลัวแล้ว
คนไม่ค่อยกลัวล้มละลายแต่มันมีอะไรที่น่ากลัวกว่าล้มละลายอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
คือเขาจะตามสืบทรัพย์ไปยึดทรัพย์เรื่องอื่น
อ่าฮะอืม
นี่ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวมันถึงการยึดทรัพย์สินอื่น
ครับ
ยึดทรัพย์สินอื่นนี่คือยึดทรัพย์สินสมรสได้ด้วยนะฮะ
อืม อืม
สามารถยึดได้นะแบ่งครึ่งนะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นต้องไปหย่ากันซะรีบไปหย่ากันซะ
ทรัพย์สินมาถึง ผมว่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวมีปัญหาที่บ้าน โควิดก็จะแก้ตัวไม่ค่อยออกอยู่แล้ว
อืม ครับ
จะไปบอกว่าตกลงไม่ต้องคุยเรื่องไทม์ไลน์เรามาคุยเรื่องการหย่าหนีหนี้กันดีกว่า
เออ เออหย่าหนีหนี้ดีกว่าเออก็เป็น
อืม
ก็เรื่องอายัดทรัพย์อายัดเงินเดือนที่กลัวกันเพราะตอนนี้เราเห็นตัวอย่างแม้ทั้งกยศ
หนึ่งในแนวทาง ครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์กยศล่าสุดเนี่ยเป็นหนี้กันโอ้โหไม่กี่หมื่นเองยึดนู่น
เออ อ่าฮะ
ครับ
ครับ
เลยที่18ไร่เลย
เออ
โอ้ดี
อ่าฮะ
ยึดดูมาก ดูเดือดมาก
อืม
เบื้องหลังเนี่ยจริงๆหนี้เล็กเนี่ย
ใช่
เวลาเขาจ้างคนทำเนี่ยมันจะรุนแรงมาก
อืม
อันนั้นถ้าเกิดไอ้เรื่องฟ้องไม่น่าห่วงเรื่อง
อ่าฮะ ครับ
ขายทอดตลาดไม่น่าห่วงแต่เรื่องทรัพย์สินส่วนตัวทรัพย์สินสมรสแม้ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านยังตามยึดเลยนะ
อืม อืม
ยังตามได้เลยใช่ใช่ใช่
อ่าอืม
มาเอาไปได้เลยอืม
ถ้าเกิดจะทำจะมีวิธีไหมโอ้โหมีเยอะแยะแต่บอกไม่ได้
อืม
ครับ
ไอ้กฎหมายคุ้มครองไม่ใช่เหรอว่าไอ้เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะต้องใช้ในการดำรงชีพเนี่ย
ครับ อันนั้นห้ามยุ่งครับอันนั้นมีกฎหมายกำหนดไว้ครับ
คุณจะไปยึดไม่ได้ เออใช่ไหม
พิสูจน์
อ่า
แต่ตู้เย็นทีวีมันไม่ใช่เครื่องมือฮะทำหากินในบ้านนะ
หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวนี่จำเป็นนะ
หม้อหุงข้าวต้องพิสูจน์ว่าเอาไว้หุงกินหรือไว้หุงขายข้าวแกง
<laughs> ไมโครเวฟนี่จำเป็นนะ ครับ <chuckles>